สวัสดีคนชอบฟิน ใครอยากฟิน ยกมือขึ้น
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย
จะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่วัยรุ่นทำทรงจะขี่ใกล้ขี่ไกลขี่กันได้ทุกคน ขี่ฟินสุดประหยัดแรงจัดเครื่องทน มีฟินติดบ้านฟินจัดทั้งครอบครัว
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย
อ่ะก่อนอื่นเลยนะ พี่อยากให้น้องรู้ว่าพี่ไม่ได้เจ้าชู้แต่รถพี่แรงจัด ถึงรถพี่แรงแต่รถพี่ประหยัด ใครๆก็ว่าฟินจัดถ้าน้องไม่ขัดก็ขึ้นมาอ้า
ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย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 
ขี่ฟินถึงไม่บินแต่ก็กินขาด ให้แม่ไปตลาดให้พ่อไปทำงาน ให้หลานไปโรงเรียนส่วนเราเนียนอยู่บ้าน มีฟินใครก็รู้ว่าผมมันเซียน
มีฟินติดบ้านฟินจัดทั้งครอบครัวฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย
บ้านพี่เขาก็ขี่ฟินทุกวัน ไม่ใช่แค่ประหยัดน้ำมัน แต่รับประกันถึง ห้า ปี แรงจัดอ่ะร้อยสิบห้าซีซีอ่ะสีอะสวยอะด้วยเด้มันทำให้พี่สุดฟิน
ฟิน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 มาขี่ฟิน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 
รถพี่อ่ะเขาเรียกว่ายามาฮ่าฟิน รถครอบครัวสุดประหยัด สุดคุ้ม สุดพรีเมียม
ฟิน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 มาขี่ฟิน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 มาขี่ฟิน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 ไหมอ่ะฟินไหมอ่ะมาขี่ฟิน
คันไหนอ๋อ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 คันไหนเฮ้ยพี่ลำไยตัวจริงกับในในเนี้ยในจอเนี่ยอันไหนสวยกว่า เออ
ฟินไหมอ่ะมาขี่ฟินกับพี่ไหมจ๊ะ ฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ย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 